คำถามจากทางบ้านครับแพม
ครับผม
แนะนำมือถืองบ 5,000 ให้หน่อยครับ ตอนนี้ดู Redmi Note 14 4G ไว้ มีตัวเลือกมาให้เทียบไหมครับ เพราะว่าเน้นเสถียรฮะ เล่นโซเชียล ลำโพง จอภาพ ใช้ระยะยาว 30 ปี ไม่เน้นกล้อง ไม่เน้นเกม
3-4 ปี งบ 5,000 เสถียรด้วยตัด
3-4 ปี
Redmi ไปเลย คือต้องบอกก่อนไม่ใช่ว่า Redmi หรือ Poco ไม่ทน ผมซื้อให้พ่อแฟนใช้ ตอนนี้เข้าปีที่ 4 แล้วทำตกทำอะไรทำมะพร้าวทนนะ แต่เราต้องดูจากสถิติ แล้วก็การอัปเดตซอฟต์แวร์ คือเสถียรเนี่ยมันมีหลายเรื่อง เสถียรเรื่องซอฟต์แวร์ลื่นใช่ไหมหรือเสถียรเรื่องการอัปเดตที่อัปเดตบ่อยแล้วก็มีปัญหาน้อยอย่างเงี้ยถ้าเป็นอัปเดตนานเนี่ยซัมซุงมันได้กินอยู่แล้ว แต่ซัมซุงจะไปใช้แรม4ไม่แนะนำเพราะมันไม่ลื่นต้องไปซื้อแรม6ขึ้นไปแล้วก็ไปปิดแรมพัดซะมันจะลื่นจอภาพซัมซุงได้ลำโพงซัมซุงได้มันจะเป็นตัวเดียวก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็ใช้นานๆน่าจะถึงนะครับ 3-4 ปี มีอะไรเปลี่ยนซัมซุงผมให้ตัวเลือกเป็นอันดับหนึ่งแต่มันจะไม่ได้ลื่นที่สุดแต่ว่ามันน่าจะอุ่นใจสุดเพราะว่าซอฟต์แวร์อัพนานด้วย 4 ปีใช่ป่ะตัวเล็กมันอ่ะ 3-4 ปีต้องมีแน่ๆนะครับ patch ความปลอดภัยอีก 5 ปีเนี่ยถ้าเป็นตัวเล็กนะพวก A06 A16 ไปเอารุ่นที่เป็นแรมไม่ใช่แรม4นะแรมเพิ่มขึ้นไปแล้วไปปิดแรมพัดนะครับอันดับ 2 vivo ไปเลือกไม่เลยแต่สเปคมันจะไม่สูงนะครับพวกนี้คือเขาจะไปถัวเรื่องการรับสัญญาณรับดาวเทียมพวกนี้นะครับถ้าใช้เรื่องนี้ด้วยก็เอาเป็น vivo ได้นะครับหรือ oppo อันนี้ได้แต่ว่าอย่างที่บอกสเปคเขาจะไม่สูงเลยรุ่นพวกนี้แต่มันใช้นานได้เพราะว่าอย่าง ColorOS มันทำมาดีนะครับผมให้เป็น number 2 รองจาก One UI ทีนี้โจทย์คือใช้ได้นานโซเชียลลื่นไม่เน้นกล้องเน้นลำโพงดีจอดีซัมซุงจอดีสุดในนี้ถ้าจะเสพโซเชียลอะไรพวกนี้นะมี Honor อีกตัวหนึ่งแต่รอโค้ดแต่ Honor เนี่ยซอฟต์แวร์มันอย่างที่บอกถ้าใช้ระยะนานอะเสถียรมันวัดได้หลายอย่างถ้าเอาปลอดภัยได้ไหมเอาปลอดภัยก็ซัมซุงอีกมีน็อกแล้วถ้าเกิดใช้เสร็จโอนต่อไปให้มรดกก็ได้อีกจริงๆเนี่ยมีตัวเรื่องประมาณนี้แล้วก็ไปดูรีวิวเสริมเอาแต่ละรุ่นนะครับแล้วก็ในกลุ่มก็น่าจะตอบได้บางส่วนคือซอฟต์แวร์มันเป็นส่วนสำคัญมากผมอยากให้เน้นซอฟต์แวร์เป็นหลักเลยนะครับคือสเปคอ่ะมันอัดมาได้แหละแต่ว่าบางทีใส่สเปคมาเยอะมัน lag ๆกระตุกกระตุกก็มีเยอะแยะไปนะครับลองดูครับประมาณนี้แต่เอาซัมซุงแรม4นะ